สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงานประชุมวิชาการเทคนิคการแพทย์แห่งประเทศไทย เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังทรูไอคอนฮอลล์ศูนย์การค้าไอคอนสยามเขตคลองสานทรงเปิดงานประชุมวิชาการเทคนิคการแพทย์แห่งประเทศไทยในหัวข้อเรื่องยกระดับการดูแลสุขภาพแม่นยำด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์แห่งอนาคตจัดโดยสมาคมเทคนิคการแพทย์แห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเผยแพร่ความรู้ความก้าวหน้าทางวิชาการด้านเทคนิคการแพทย์ โอกาสนี้พระราชทานรางวัลเทคนิคการแพทย์ดีเด่นและโล่ประกาศเกียรติคุณ ห้า รางวัลและมีพระราชดำรัสเปิดงาน ภายในงานมีหัวข้อการบรรยายนำเสนอผลงานทางวิชาการอภิปรายทางวิชาการโดยผู้ทรงคุณวุฒิ หกสิบเอ็ด หัวข้อที่ครอบคลุมในทุกสาขางานหลักด้านเทคนิคการแพทย์อาทิภูมิคุ้มกันวิทยานิติวิทยาศาสตร์มนุษยพันธุศาสตร์และการแพทย์ที่แม่นยำรวมทั้งจัดแสดงนิทรรศการเครื่องมือทางการแพทย์จากห้องปฏิบัติการที่ทันสมัย สามร้อยห้า คูหาอาทิเทคนิคการแพทย์กับแผนยุทธศาสตร์ด้านการจัดการการดื้อยาต้านจุลชีพเทคนิคการแพทย์ของการตรวจวิเคราะห์ซึ่งช่วยให้แพทย์วางแผนการรักษาได้อย่างถูกต้องและทันเวลารวมถึงการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย เอ็น ซี ดี ในระยะยาวเช่นโรคหัวใจและโรคไตเรื้อรัง นวัตกรรมทางห้องปฏิบัติการเทคนิคการแพทย์สำหรับการวินิจฉัยวัณโรคที่จะเพิ่มโอกาสให้ประชาชนในทุกพื้นที่สามารถเข้าถึงการตรวจคัดกรองเพื่อระบุตัวผู้ป่วยวัณโรคได้อย่างทั่วถึงอันจะส่งผลให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่เหมาะสมรวดเร็วเป็นการลดจำนวนผู้ป่วยวัณโรคและช่วยควบคุมการแพร่กระจายวัณโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ และการคัดเลือกวิธีการรักษาที่เหมาะสมกับข้อมูลทางพันธุกรรมของผู้ป่วยแต่ละราย โดยนำเทคโนโลยีการวิเคราะห์ในระดับอณูชีววิทยามาประยุกต์ใช้เป็นนวัตกรรมทางการแพทย์ ซึ่งผู้เข้าร่วมประชุมจะได้รับความรู้ที่ทันสมัย การสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนาคุณภาพของห้องปฏิบัติการได้ตามมาตรฐานในระดับสากล อีกทั้งยังสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในการบริการตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการ อันเป็นประโยชน์ในการพัฒนาไปสู่สังคมวิชาชีพในวงกว้างต่อไป สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของคณะกรรมการมูลนิธิสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์ เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์ทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของคณะกรรมการมูลนิธิสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์ ในการนี้รองประธานกรรมการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเข็มที่ระลึกครบ สิบห้า ปีการก่อตั้งมูลนิธิ พร้อมกันนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกดังกล่าวแก่ท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นและคณะกรรมการมูลนิธิ การประชุมมีการพิจารณาตามระเบียบวาระเช่น ความคืบหน้าการให้บริการผู้ป่วยและจำนวนบุคลากรของโรงพยาบาลสถาบัน มูลนิธิสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์จัดตั้งขึ้นเนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี และเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของโรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์
อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเรื่องการพัฒนาการพัฒนาสังคมและชุมชนและประชาชน
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานพระวโรกาสให้เอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลินเฝ้าถวายเลี้ยงพระกรยาหารค่ำเนื่องในโอกาสเสด็จไปทรงปฏิบัติพระกรณียกิจทางวิชาการณสมาพันธรัฐสวิสและสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จจากโรงแรมที่ประทับ ไปยังภัตตาคารบาสเซอรีคูวิลีเย่ นครมิวนิก สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน ขอพระราชทานพระอนุญาต ถวายเลี้ยงพระกยาหารค่ำ เนื่องในโอกาสเสด็จมาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจทางวิชาการ ด้านการวิจัยเคมีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาส ให้นายจิตติพัฒน์ทองประเสริฐ เอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน ถวายพระพรชัยมงคล และยกย่องพระเกียรติคุณ ถึงพระวิริยะอุตสาหะ ในการแสวงหาความร่วมมือทางวิชาการ เพื่อสร้างความมั่นคงทางยา ส่งเสริมระบบสาธารณสุขของประเทศให้เกิดความก้าวหน้า ซึ่งตลอดระยะเวลาหลายทศวรรษ ทรงนำการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ มาช่วยพัฒนาประเทศให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยเฉพาะในการสร้างขีดความสามารถในการพัฒนายาของประเทศไทย ทรงวางหลักการและวัตถุประสงค์หลักในการวิจัยของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ เพื่อดำเนินการพัฒนายาเพื่อความมั่นคงทางยา ทั้งยาสมุนไพร ยาเคมี และยาชีววัตถุที่จำเป็นในการรักษาโรคที่เป็นปัญหาสาธารณสุขของประเทศอย่างยั่งยืน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากนครมิวนิก สาธารณรัฐเยอรมนี
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเป็นประธานในงานไทยซีเล็ค Royal Gala Night งานยกระดับอาหารไทยและตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คสู่สากล วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปทรงเป็นประธานในงานไทยซีเล็ค Royal Gala Night งานยกระดับอาหารไทยและตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คสู่สากลณโรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลกรุงเทพเขตบางรัก โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการผลิตภัณฑ์อาหารไทยสำเร็จรูปที่ได้รับตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คซึ่งกระทรวงพาณิชย์มอบให้ร้านอาหารไทยทั้งในและต่างประเทศรวมถึงผลิตภัณฑ์อาหารไทยสำเร็จรูปที่ได้รับคัดเลือกว่ามีรสชาติและกระบวนการปรุงอาหารตามแบบฉบับอาหารไทยแท้โดยมีการปรับภาพลักษณ์และหลักเกณฑ์การมอบตราสัญลักษณ์เป็นสี่ระดับ สะท้อนคุณภาพระดับสากล รสชาติไทยแท้เพื่อให้ผู้บริโภคทั้งในประเทศและต่างประเทศเข้าใจได้ง่ายขึ้นทำให้อาหารไทยเป็นที่รู้จักและได้รับการยอมรับในระดับโลกอย่างยั่งยืน กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์จัดงานนี้ขึ้นเพื่อยกระดับความเชื่อมั่นและส่งเสริมการยอมรับในระดับสากลให้กับตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คที่มอบให้ร้านอาหารไทยทั้งในประเทศและต่างประเทศรวมทั้งผลิตภัณฑ์อาหารไทยสำเร็จรูปเพื่อรักษาและส่งเสริมเอกลักษณ์ที่แท้จริงของอาหารไทยตลอดจนสร้างการรับรู้ที่ถูกต้องต่ออาหารไทยในระดับโลกโดยอาหารไทยเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์สำคัญของประเทศไทยที่ช่วยบ่งชี้และเสริมสร้างภาพลักษณ์ของวัฒนธรรมอาหารไทย รวมถึงช่วยส่งเสริมการตลาดและขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย ในการนี้มีพระดำรัสเปิดงาน Thai Select Royal Gala Night
The Thai Select Certification Program has been instrumental in telling this story to the world. It has evolved in tandem with Thai cuisine itself, dynamic, diverse, and constantly reaching new horizons. What began as a seal of authenticity is now a trusted global mark of excellence, proudly displayed by restaurants and producers across continents. But beyond the growing number of certified establishments or products, Thai Select represents something deeper. It embodies a philosophy, a celebration of excellence, not as an endpoint, but as a way of being. Not a static standard, but a living tradition. It is excellence that breathes, that adapts, that respects the past while embracing innovation. This is the spirit that gives Thai cuisine its soul, a graceful balance of boldness and subtlety, of discipline and imagination. You can feel it in the harmony of flavors, in the beauty of presentation, in the care infused into even the smallest detail. It is this thoughtful craftsmanship that leaves a lasting impression, making our food not only delicious, but unforgettable. And it is this same spirit that has made Thai culture so beloved around the world.
ในงาน Thai Select Royal Gala Night ครั้งนี้มีอีธันเบอร์นาร์ดเชฟนักเขียน และ content creator เข้าร่วมงานด้วย ซึ่งผู้ร่วมงานจะได้รับประสบการณ์การสัมผัสถึงเอกลักษณ์อาหารไทย ที่นำเสนออาหารมื้อพิเศษภายใต้แนวคิด The Five Spirits of Thai Taste ที่เชฟผู้มีชื่อเสียงได้รังสรรค์เมนูอาหารเพื่อส่งมอบภูมิปัญญาไทย ผ่านคอร์สอาหารทั้ง ห้า ได้แก่ Peranakan Delight มนต์เสน่ห์เปรานากัน หอยเชลล์ย่างซอสสมุนไพรไทยสไตล์เปรานากันรสเปรี้ยว โดยร้าน Blue Elephant Essence of Clarity แก่นใสแห่งสมดุล ซุปใส่สมุนไพรไทยใส่รากบัว สับปะรดภูแล พริกไทยดำจันทบุรี และใบโหระพารสเค็ม โดยร้านเครืออำแดงไต้ฝุ่น The Ignition of Siam ประกายแห่งสยาม กุ้งแม่น้ำย่างกับยำขมิ้นสดและสมุนไพรไทยรสเผ็ด โดยร้าน Royal Ocha Thai Spirit in Royal Flame เปลวไฟแห่งรสไทย เนื้อหมูเคียงซอสสมุนไพรไทยสองสไตล์ และพับข้าวกระเทียมดำรสมัน โดยร้านอาหาร และ Memories in Sano Blossom ขนมพี่ไปน้องมา ดอกสโหนเผือกกวนทอดคาราเมล และขนมดอกสโหนราดด้วยมะพร้าวอ่อนในกะทิสด รสหวาน โดยร้านติอาทิซานอยุธยา ทั้งนี้ในงานยังมีการขับร้องเพลงของศิลปินที่มีชื่อเสียงและการแสดงของเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be number one idol ปัจจุบันมีร้านอาหารไทยทั่วโลกกว่า หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย ร้าน มีร้านอาหารไทยได้รับตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คแล้วกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ร้าน และมีผลิตภัณฑ์อาหารไทยสำเร็จรูปที่ได้รับตราสัญลักษณ์ถึงกว่า เก้าร้อย รายการ ซึ่งตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คได้นำดาวเกียรติยศรูปดอกกล้วยไม้มาเป็นสัญลักษณ์สื่อความหมายถึงความประณีตของกระบวนการปรุงอาหารไทย องคมนตรีติดตามผลสัมฤทธิ์โครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริในรัชกาลที่ เก้า ที่จังหวัดแพร่ นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือนางสุพรตรีนรินทร์เลขาธิการกปรพร้อมด้วยที่ปรึกษาอนุกรรมการและคณะอนุกรรมการเดินทางไปติดตามการดำเนินงานโครงการอ่างเก็บน้ำแม่สองอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอสองจังหวัดแพร่ซึ่งสำนักงานกปรและกรมชลประทานได้ดำเนินงานสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ตามที่ราษฎรได้ขอพระราชทานความช่วยเหลือ ลักษณะเป็นเขื่อนดินแบบแบ่งโซนมีความจุที่ระดับน้ำเก็บกัก หกสิบห้าจุดแปดศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตร สามารถส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่เกษตรกรรมในช่วงฤดูฝน สองหมื่นเก้าพัน ไร่ และช่วงหน้าแล้ง สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ไร่ นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรให้แก่ราษฎรรวม สี่สิบห้า หมู่บ้าน เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ครัวเรือน สามารถปลูกข้าวนาปีและปลูกพืชอื่นๆ ในหน้าแล้งสามารถปลูกข้าวนาปรัง ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ทำให้ปัจจุบันราษฎรในพื้นที่มีรายได้เพิ่มขึ้น ช่วงบ่ายเดินทางไปยังโครงการอ่างเก็บน้ำแม่แคมอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้พิจารณาวางโครงการและก่อสร้างอ่างเก็บน้ำตามลำน้ำสาขาต่างๆของแม่น้ำแม่ยมของแม่น้ำยมเพื่อจัดหาน้ำให้ราษฎรหมู่บ้านในเขตอำเภอเมืองแพร่โดยเฉพาะพื้นที่ฝั่งซ้ายของแม่น้ำยม โดยดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำลักษณะเขื่อนดินแบบแบ่งโซนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่างเก็บน้ำมีความจุที่ระดับน้ำเก็บกัก แปดจุดห้าห้า ล้านลูกบาศก์เมตร สามารถเป็นแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรให้แก่ราษฎรหมู่ที่ หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด แปด ตำบลสวนเขื่อน หมู่ที่ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก แปด เก้า ตำบลกาญจนา และหมู่ที่ หนึ่ง สอง สาม ตำบลป่าแดง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ครัวเรือน ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ คน มีพื้นที่รับประโยชน์ในช่วงฤดูฝน เจ็ดพันห้าร้อย ไร่ และช่วงหน้าแล้ง หนึ่งพัน ไร่ องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีเป็นวันที่สอง พลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในช่วงเช้าองคมนตรีตรวจเยี่ยมมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีต่อเนื่องเป็นวันที่สอง และมีการบรรยายพิเศษให้แก่อาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยจำนวนกว่า ห้าร้อย คนเพื่อสรุปการดำเนินงานขับเคลื่อนการยกระดับมหาวิทยาลัยราชภัฏพร้อมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและให้กรอบแนวทางการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นระยะ ยี่สิบ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาทั้งนายกองค์การนักศึกษาประธานสภานักศึกษาและนายกสโมสรคณะต่างๆทั้ง เก้า คณะเข้าพบเป็นการส่วนตัวเพื่อหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้านการจัดกิจกรรมพัฒนานักศึกษาและงานสวัสดิการสำหรับนักศึกษา คณบดีทั้ง หก คณะได้แก่คณะครุศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์คณะวิทยาการจัดการคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมและคณะมวยไทยศึกษาและการแพทย์แผนไทยได้บรรยายสรุปแนวทางการยกระดับคุณภาพการศึกษาของแต่ละคณะซึ่งเป็นแผนในการที่จะพัฒนาและยกระดับคุณภาพการศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ในช่วงบ่ายองคมนตรีตรวจเยี่ยมมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงจังหวัดราชบุรีซึ่งถือเป็นมหาวิทยาลัยเดียวของไทยที่จัดตั้งขึ้นภายใต้แนวความคิดวิทยาลัยหมู่บ้านของประเทศตุรกี องคมนตรีติดตามโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนครศรีธรรมราช พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีและพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีและคณะรับฟังรายงานความก้าวหน้าโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชณ ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชมีโครงการประกอบด้วยโครงการพัฒนาแหล่งน้ำตำบลช้างกลางอันเนื่องมาจากพระราชดำริโครงการอ่างเก็บน้ำคลองสังอันเนื่องมาจากพระราชดำริโครงการขุดคลองระบายน้ำชะอวดแพรกเมืองพร้อมประตูระบายน้ำและคันกั้นทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริ รวมทั้งโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าพรุควนเคร็งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
โดยหน่วยงานสถานการณ์นะครับและก็มอบหมายมา
ช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะไปติดตามการดำเนินงานโครงการอ่างเก็บน้ำคลองสังอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอทุ่งใหญ่โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้กรมชลประทานพิจารณาดำเนินงานเพื่อจัดหาน้ำส่งให้แก่พื้นที่เพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ มีลักษณะเป็นเขื่อนดินประเภททำนบดินแบบโซนไทป์มีความจุที่ระดับน้ำเก็บกัก สามสิบหกจุดห้าเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรปัจจุบันส่งน้ำสนับสนุนพื้นที่การเกษตร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ไร่และเป็นแหล่งน้ำสำหรับราษฎร หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ครัวเรือน องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีและจังหวัดยะลา พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีและคณะตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบ จังหวัดปัตตานีซึ่งเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หกแบบอยู่ประจำมีนักเรียน สี่ร้อยสี่สิบ คนครูและบุคลากรทางการศึกษา เก้าสิบสอง คนวันนี้นักเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆได้จัดแสดงนิทรรศการผลงานเช่นกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งรุ่นเกรดหนึ่งอายุ เก้า ปีขึ้นไปในการแข่งขันการสอบวัดระดับนักเรียนหลักสูตร ศูนย์เจ็ดสอง จินตคณิตระดับภาคใต้ โรงเรียนจัดการเรียนการสอนสี่รูปแบบประกอบด้วยวิชาสามัญวิชาศาสนาจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและจัดการเรียนการสอนสำหรับเด็กที่มีความต้องการพิเศษ ในช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเอ็ด จังหวัดยะลาเป็นโรงเรียนประเภทแบบอยู่ประจำมีนักเรียน ห้าร้อยห้าสิบห้า คนครูและบุคลากรทางการศึกษา เก้าสิบเอ็ด คนโรงเรียนมุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกช่วงวัยตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาเน้นการอ่านเขียนสื่อสารและคิดคำนวณระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นเน้นการรู้จักตนเองและผู้อื่นและระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายเน้นทักษะการเรียนรู้และรอบรู้ทันต่อสถานการณ์ทั้งยังจัดการเรียนการสอนวิชาชีพสร้างรายได้ให้แก่นักเรียนระหว่างเรียน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ญาติของตำรวจที่เสียชีวิตและเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในพื้นที่อำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของจ่าสิบตำรวจอับดุลเลาะมะกาเซ็งเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรจะแนะอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสณบ้านเลขที่สองสามหกหมู่ที่สองตำบลกาลิซาอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส จ่าสิบตำรวจอับดุลเลาะมะกาเซ็งได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมาจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจเหตุเกิดบริเวณเสาธงหน้าสถานีตำรวจภูธรจะแนะอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจากเหตุการณ์เดียวกันนี้ยังมีสิบตำรวจเอกเจษฎาพรหมรัตน์ได้รับบาดเจ็บและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบตำรวจเอกเจษฎาพรหมรัตน์เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรจะแนะอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์แก่สถานสงเคราะห์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีวันที่สามมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและทรงเอาพระราชฤทัยใส่ในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตสุขอนามัยพื้นฐานและโภชนาการที่ดีของเด็กเยาวชนผู้พิการและผู้ด้อยโอกาส ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกวีรศักดิ์ อ๊กกังวานเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่เด็กและเจ้าหน้าที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านราชาวดีชัยอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีซึ่งให้การอุปการะเด็กชายที่พิการทางสมองและปัญญาอายุระหว่าง เจ็ดถึงสิบแปด ปีที่ครอบครัวประสบปัญหาเดือดร้อนหรือขาดผู้อุปการะดูแล โดยส่งเสริมให้ความคุ้มครองสวัสดิภาพจัดสวัสดิการสังคมฟื้นฟูดูแลคนพิการอย่างมีมาตรฐานปัจจุบันมีเด็กอยู่ในความดูแล ห้าร้อยเก้าสิบสาม คนเจ้าหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบแปด คน และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพิธานเยี่ยมโทเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่เด็กและเจ้าหน้าที่จำนวน ห้าร้อยสามสิบสี่ คนณสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านราชาวดีหญิงจังหวัดนนทบุรีซึ่งให้การคุ้มครองดูแลฟื้นฟูพัฒนาสมรรถภาพทางร่างกายจิตใจและพฤติกรรมให้แก่ผู้พิการที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาผู้มีความพิการซ้ำซ้อนออทิสติกและจิตเวชเพื่อให้สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติสุขกับครอบครัวและสังคม จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับกลับไปติดตามที่คุณเจษฎาและคุณวันวิสาผมจิรนัยมีชัยสวัสดีครับ